为推动泰国商业进入东盟十二个主要商业组织的市场计划，十月十八号，商业部举办研讨会和展览会。来看报道。泰国曼谷商业部举办东盟经济形势下泰国未来经济新闻发布会。此次发布会的目的是加深大家了解东盟意识，在调整自身的基础上建立觉醒及战略建议，帮助寻找商业机会以及提高本国工业在亚洲市场的竞争力。 商业部常任秘书长萨里莱·萨里拉女士表示，泰国政府、泰国商业部、泰国私人企业与驻泰各国使馆携手合作，将于十月二十八号至十一月六号，在泰国纪念国王生日八十周年之际，在政府总部大楼举办“东盟经济形势下泰国未来经济及泰国人能获得什么”展览会及研讨会。

ประเทศใหญ่ๆทั่วโลกนะครับการรวมตัวกันเนี้ยครั้งนี้เนี่ยจะทําให้กลุ่มของเราเนี่ยเข้มแข็งและพร้อมที่จะแข่งขันในตลาดโลกได้เป็นอย่างดีวันนี้เนี่ยนะฮะเรายังไม่เปิดประชาคมอาเซียนเนี่ยประเทศไทยเราเนี่ยสามารถส่งออกแล้วก็ค้าขายกับประเทศต่างๆเนี่ยได้เปรียบเขาอยู่แล้วนะครับการขยายตลาดให้เป็นอิสระยิ่งขึ้นเนี่ย น่าจะเป็นโอกาสที่จะทําให้ตลาดนี้โตขึ้นอีกนะครับไม่ใช problems, as, ú, ่เฉพาะเรื่องการค้าอย่างเดียวการท่องเที่ยวเช่นเดียวกันนะครับการท่องเที่ยวเนี่ยประเทศไทยก็ได้เปร th <cart> ียบมีนักท่องเที่ยวจากประเทศในอาเซียนมาประเทศไทยมากกว่านักท่องเที่ยวจากประเทศไทยไปประเทศอาเซียนตลาดก็จะใหญ่ขึ้นก็จะทําให้มีการท่องเที่ยวรายได้จากการท่องเที่ยวมากขึ้นเป็นต้นนะครับ MGTV 记者林凯雄高东东泰国曼谷报道